สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Linn Fairy Tarot นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิป Open Box ของ Manga Tarot นะคะ Inspired by Riccardo Minetti ค่ะ Illustrated by Anna Lazzarini ค่ะ แล้วก็ผลิตโดยบริษัท Lo Scarabeo ค่ะ เห็นไหมเอ่ย Lo Scarabeo ซึ่งแน่นอนที่สุดคือไพ่ในสำรับของคุณบริษัท Lo Scarabeo นี้จะผลิตในประเทศอิตาลีและแปลอย่างต่ำ ห้าถึงหก ภาษานะคะ นี่เป็นภาษาที่เขาแปลเลย ที่ลินตัดสินใจซื้อชุดไพ่สำรับนี้เพราะว่าส่วนตัวเลยเป็นคนชอบไพ่ภาพสีระบาย สวยๆ อ่านง่าย เข้าใจได้ลึกซึ้งจากสีสีหน้าและท่าทางของตัวการ์ตูนในนั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมังงะหรือไม่ก็ตาม และถ้าสีสันที่สามารถสื่อความหมายประจำไพ่นั้น สามารถสื่อออกมาได้ตามหน้าไพ่ได้ด้วย ก็จะยิ่งดีและถูกใจไปเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นกล่องกระดาษบาง เห็นไหมคะว่าขาดแล้วปิดไม่สนิทด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดไพ่สำรับนี้จะใช้บ่อยๆจำเป็นจะต้องมีถุงใส่ไพ่ตาหากใช้อีกทีนึงนะคะ กล่องจะได้เก็บกับเราได้นานๆเนาะนี่ด้านข้างไพ่ค่ะ นี่ด้านหลังกล่องเนาะ นี่ด้านข้างกล่องค่ะ โอเค พอเราเปิดกล่องมาแล้วก็จะมีนี่เลยแผ่นรองไพ่นะคะ อืม อันนี้ก็เป็นชื่อเนาะ ไพ่ในซีรีส์เดียวกันกับของ บริษัท Lo Scarabeo ค่ะ เยอะมาก นี่ก็เป็นสภาพหน้าตาของหลังไพ่สำรับนี้นะคะ สามารถอ่านไพ่กลับหัวได้ค่ะ แล้วก็ความแข็งความหนาของไพ่ก็ถือว่าดีมากนะคะ ขนาดเล็กพอดีมือค่ะ มาตรฐานไพ่ของ Lo Scarabeo ค่ะ เคลือบแมทค่ะ ไม่เงามาก จั่วง่าย สับไพ่ง่ายค่ะ ถือว่าดีเลย นี่ก็แผ่นรองไพ่อีกแผ่นหนึ่ง มังกะทารอตนะคะ สวยมาก นี่ก็จะเป็น guidebook ของไพ่สำรับนี่ค่ะ มังกะทารอตนะ จะเป็นแผ่นกระดาษก๊อปปี้ทั่วไป และข้างในมีทั้งหมด ห้า ภาษานะ ตามใต้กล่อง ผลิตขึ้น copyright ครั้งแรกเมื่อปี สองพันหก ค่ะ ปัจจุบันนี้ก็ยังมีขายอยู่นะคะ ไพ่สำรับนี้ ใครสนใจสามารถไปหาซื้อได้เนาะ โอเค เรามาดูหน้าตาของไพ่แต่ละใบดีกว่านะว่าเป็นยังไง So อันนี้ก็เป็นองค์ประกอบของไพ่ตามหลักของโลสการาบิโอทั่วไปนะคะ ก็คือมีทั้งหมด นี่เลย จริงๆใต้กล่องมันห้าภาษานะ แต่นี่มันคือหกภาษาตามขอบกล่อง เอ้ยขอบไพ่ขออภัย เป็นตัวเลข เลขประจำไพ่ อันนี้คือเป็นไพ่ของ Major Arcana นะคะ มันเป็นตัวเลขประจำไพ่อยู่ด้านบนเนาะ โอเค ไพ่ใบแรกค่ะ The Fool The Sorceress เนาะ หรือว่า Hiero เอ่อ Hiero นี่นี่ High Priestess ขออภัย นี่สิ ไม่สิ ต้องเป็น Magician นี่ โอ้ อ่า การเรียงลำดับไพ่ไม่ได้ตามหลักของ Rider Waite ทั่วไปนะคะ เพราะฉะนั้นก็ การอ่านไกด์บุ๊กก่อนทำการอ่านศึกษาไพ่จริงๆนี่จึงสำคัญนะคะสำหรับไพ่สำรับนี้ The Priest The Emperor The Empress The Priestess อืม The Lovers The Chariot Justice The Hermit The Wheel Strange อืม มังกรเหมือนจากดราก้อนบอลเลยเนาะ สวยมากเลย โอเค The Hangman Death Temperance The Devil The Power The Tower ขออภัย The Stars The Moon The Sun Judgment The World ต่อไปก็เป็นไพ่ Minor Arcana นะคะ สังเกตดูว่าไพ่ Minor Arcana ของแต่ละธาตุก็จะแบ่งตามสีออกไปเนาะ เรามาเริ่มกันที่ Chalice ธาตุน้ำก่อนเลยนะคะ The Ace of Chalice สวยมากเลย ลวดลายของเขานี่เหมือนถ้วยชามของแถบเมืองจีนเลยเนาะ Two of Chalice Three of Chalice Four of Chalice Five of Chalice Six of Chalice Seven of Chalice Eight of Chalice Nine of Chalice Ten of Chalice Prince of Chalice Princess of Chalice มังกรน้ำ King of Chalice Queen of Chalice Ace of Pentacles Two of Pentacles Three of Pentacles Four of Pentacles Five of Pentacles Six of Pentacles Seven of Pentacles Eight of Pentacles Nine of Pentacles Ten of Pentacles โอ้สวยมากเลยงานแต่ง มีเด็กๆมาร่วมด้วย Prince of Pentacles Princess of Pentacles King of Pentacles ท่านโชกุน Queen of Pentacles ต่อไปก็ไพ่คทานะคะ Ace of Wands Two of Wands สวยมากเลย เน้นโทนสีแดงเนาะ Three of Wands สังเกตว่ามังงะชุดนี้ไม่ได้เน้นความเป็นญี่ปุ่นเนาะออกแนวจีนๆซะส่วนใหญ่นะ Four of Wands มันก็คงญี่ปุ่นแหละ แต่ว่ามันหน้าตามันไม่ได้มังงะซะเท่าไหร่เนาะเน้นแบบการ์ตูนโบราณนะสมัยอิคิวซังนะคะ Five of Wands Six of Wands Seven of Wands Eight of Wands Nine of Wands Ten of Wands Prince of Wands Princess of Wands King of Wands Queen of Wands โอ้สง่ามากเลยไพ่ราชินีคทา ชอบมาก Ace of Swords Two of Swords Three of Swords Four of Swords Five of Swords Six of Swords Seven of Swords Eight of Swords Nine of Swords Ten of Swords Prince of Swords Princess of Swords King of Swords อืมเหมือนนักบวชนักบุญเนาะมากกว่าซามูไรอีก สวยมากเลยลายสกุระบนผ้าของเขานะคะ อลังการ Queen of Swords และนี่ก็คือหน้าไพ่ทั้งหมดของ Manga Tarot นะคะ by Riccardo Minetti inspired by Anna Lazzarini ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามชมนะคะ สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ